สวัสดีค่ะ เอา มือไหน พอกันเดี๋ยวจ้ากับน้องเคทมือนี้ก็เยอะกันน้องจ้า โอ้ย
<laughs>
สวัสดีค่ะที่รัก
ว่าคือลำมวนแท้สวัสดีจ้า
จากก่อน
สวัสดีนะลูกสวัสดี
ฮัลโหล
FC นะ
อาจารย์อาจารย์
เอาลองเพลงสมลูก
เอา
อาจารย์
ฮะ เอ็ดหยังฮะ
ไปเบิ่งคณะพี่ คณะพี่ อ่ะจากก่อนจ้า
อืม
หมุนรอบเฮียนอยู่บ่เนาะ
ว้ายสิไปใส่ลูกล่ะ
ชมตาปิ้งปิ
ที่มันงำไงหาบ่หามันก็น้ำฟังนั่นนี่บ่
ง เอาสบตาปิ้งปิ้งนะ
มันอยู่ในนี่ล่ะมันอยู่ในนี่ล่ะเอ
เอาฮึบเอายืนยืน
สีใหญ่ๆดวงใหญ่ๆบ่หาเบิ่งแล้วก็
อ่ะเอาจับ
ฟังนั่นนี่บ่ หาเบิ่ง นี่หย
ไปัสันไป
ง อ่ะ อาจ้าอ่ะอ่ะ
พี่เดี๋ยวขึ้นดีอุ้มได้
ผมรู้ตัวนะ
ฮึบ เอ๊บ
แต่อาจารย์มันยังอุ่น
ยืนเถอะ อ่ะฮึบนี่
เออเสร็จแล้ว
จ๊ะเอ๊ะ โอ้
เอาแม่ว่าให้แม่กินไปนี่ดวงใหญ่ๆดวงที่ม่วง
จ๊ะ เขื่อนลำเปล่า ผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องเนี่ยละเมอไม่มี โอ้ยหัวเสย เขื่อนลำเปา เขื่อนลำเปา
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยผู้หายใหญ่
เขื่อนลำเปา
เฮ้ย
ห้องเป็นรั่ว
อันตัวมือแปะๆนะเนอะอ่ะนั่นนั่น ฮับ เอาตัวมือแปะแปะ เนี่ยเดี๋ยวให้อุ้มด้วยวันเนี่ย
ไป
ฮับโอ้ยจิบไปซ้าย เห็นใจผู้อุ้มเนี่ย
ก็ได้หวีผมแล้วนะมันหาหวีไว้บ้างหวีให้มัน
เขาออมก็ดีดี
ดึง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 
หวี
สวัสดีค่ะ
หลายแล้ว
ว่ามันผู้ใดดีมันว่ามันผู้สิ
เขื่อนลำเปาผู้บ่าวนัดให้มาเจอ
ว่าไม่ไง
น้องนี่ยังละเมอ
แกนั่น
ไม่มีเงาไอเห็น
นั่นมา
ลองลอยแล้ว
ว่าผู้ใดถึงตรงนี้ไง
เห็นแต่ของมันอะนะ
น้ำเขียนอยู่เบิ่งละบ่มีแม่นบ่
จ๊ะ เอออ่ะ นั่ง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 
เห็นตัวผ้าหาเลยเห็น
เข้ากับหาเองว่ะหาผู้เดียว
เอา ตะ อ่ะมีผมสวยมีผมสวย
ตัดผมมึง
ผมข้างหน้ากันได้ เอามีผมสวย
ไปเที่ยว
ฮะ
เฮ้ยสุดไหม
เอา
สุดไหมเจ๊
เจ๊
สองเนอะ
เจ๊เจ็บสวย
เอา ดะ อันนี้
มาลูก
มันสวยเหรอ ว่ายังไม่อีกน้อยเดียว
อ่ะสวัสดีค่ะอันใจนะลูกใจ ใจช่วยนะ จ้า เดี๋ยวมายัง
มาอันผัดหอมแดงให้อีกนั่ง แม่ไป
อ่ะเขื่อนลำเปาเขื่อนลำเปา อ่ะลอง เขื่อนลำเปา
ไปละ
เที่ยงนะบ่นุ่ม
นะครับ ครึ่งชั่วโมงเที่ยง เที่ยงแล้วบ่
โอเคอยากจะขอ โอ้ย กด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  กด ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ได้ป่ะยัง ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน โอ้ย โอ้ยอยากหัวส่งผม ผมข้างไหน เด็กชายนาริตะ
เอาดี
โอ้ยมาอุ้มดอก
ปฏิเสธนะ
ตึงตึงตึงอ่ะทุกจากก่อนนี่แหละทุกจากก่อน จ้า อ่ะทุกจากก่อน เอินเคสนี่แหละสนะ เคสเดี๋ยว เอินเคสก่อนเร็ว เคส เอินนี่แหละ เอินเคสก่อนสิพายัง เอาอุ้มก็อุ้ม หมุนชูมือขึ้นโบกไปมา สบตาปิ้ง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  อ่ะสบตาปิ้งปิ้งก่อน
ทอดปลาหมึกไว้ก็ทอดปลาดุกไว้แต่ว่า
ยิ้มหวาน ดูดูดู
เอาหุงไหมน่ะล่ะอันเก่ามันล้างทิ้งแล้ว
one two three four five
เราหุงเก่ามันล้างทิ้งแล้วเนี่ย
six seven
แม่ก็นั่งอยู่หันล่ะล้างทิ้งมันเร็วว่ะ
eight nine 10
ล้างออกแซ่หมอกล้างออกมันก็หุงได้ล่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ในตรงข้าวเหนียวมันก็มีอยู่แล้ว
เขื่อนลำเปา
มือละถ้วย
ผู้บ่าวนัดให้มาเจอ
ใส่เครื่องใส่
น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายเห็น ล่องลอยแล้ว หัวใจน้องขาดกระเด็น จะน้ำสัดแสงตะเวนสวยเอาเด่น ร้องเพลงสมบ
ประยุทธ์สั่งซื้อเบรกอีกมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาริตะค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะเมียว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  เมียวเมียวเมียว โอ้ย เอาไปกราบกราบ หาไม่ออกไป ผู้ใดว่าอยากใครว่าอยาก ใครว่าอยาก ไม่ใจว่าอยากมันวะ แม่นวะ งืองืองือ งืองือมา งืองืองือจีอุ้มอยู่ เอ้ามันมีมือเดียวมันสิอุ้มตรงไหนมันสิหงายอยู่ เจ๊ ฮัลโหล เจ๊ เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ่เห็นแม่ต่อยบ่
พี่จ๋า พี่จ๋า ฮัลโหล เอา ดึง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 
นอนมันเนี่ย
โอ้ บ่สนใจเลยวะ
มันบ่กินมันบ่นี่กินเดียว
จ๊ะ จ๊ะ อ้อมโอ อ้อมโอ กินนมปะ กินปะ เอาเอาเอาบ่เอาก็บ่เอา อืม มึงมานี่มึง
มันบ่งามต้นย่างบ่เป็นหน่วยบ่
บ่จัก
มันไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จำหามันอัน
คิเคน บอ เอาบ๊ายบายก่อนเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าน้องกะงอแงแล้ว เดี๋ยวให้พาอุ้ม โอ้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะ โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายค่ะก่อน บ๊ายบายค่ะ